بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام سورة الأنعام ชี้แนะช่องทางที่จะทำให้ เรานั้นเจอความสุขเจอความดีงามเจอความสำเร็จ ในชีวิตของเราทั้งดุนยาแล้วก็อาคิเราะห์ พระองค์ทรงตรัสว่าบุคคลใดก็ตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ทางนำกับเขาทางนำเจอทางนำที่จะได้ความสุข สิ่งข้อแนะนำหลักการที่จะทำให้เราเจอความสุขเจอความดีงาม ยัชเราะห์ซอดรอฮูลิลอิสลามอัลลอฮ์ก็จะให้ใจของเขานั้นมีความเข้าใจในอิสลามก็คือเจออิสลามนั่นแหละ พอเจออิสลามแล้วจะเจอทางนำเพราะในอิสลามเนี่ยมีหลักธรรมคำสอนให้ทางนำกับเราทางนำสู่ความสุข ความดี นั่นคือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับเราไว้ว่าถ้าอยากจะมีความสุขได้รับความดีคือให้เข้าใจลึกซึ้งยัชเราะห์อธิบายเข้าใจลึกซึ้ง อินกับอิสลาม แล้วก็จะได้รับทางนำทางนำก็จะวาบออกมา จะสว่างออกมาจะเจอจะคลิกนั่นคือความหมาย แต่ในทางตรงกันข้ามนะว่ามันยุริดอายุดิลละฮูบุคคลใดก็ตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจะให้เขาหลงทางก็คือว่าให้ไม่ได้รับทางนำไม่เจอทางนำ เดินผิดทางเข้าผิดซอย ยะจะอัลซอดรอฮูฎอยกอนฮารอยันอัลลอฮ์ก็จะให้ใจของเขานั้นมีความ อัดอึดอัด ฮารอยันและความยากลำบาก กะอันนะมายัศอะดุฟิสสมะประหนึ่งว่าเขานั้นขึ้นไปบนฟ้าชีวิตมีความลำบากมีความเครียดมีความอึดอัดมีความทุกข์ในชีวิต นั่นคือสภาพของคนสองกลุ่ม กะซาลิกะยะญะอัลุลลอฮุริจซะอะลัลลซีนะลายุมินูนเช่น ดังกล่าวมานั่นแหละที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงบันดาลให้ริจสความสกปรก การไม่ศรัทธาการไม่รู้จักอัลลอฮ์นั้น จะมีกับผู้ที่ไม่มีศรัทธากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา กอละอิบนุกอยยิมเราะฮิมุลลอฮ์ท่านอิบนุกอยยิมปราชญ์ท่าน หนึ่งที่มีชื่อเสียงได้กล่าวในเรื่องราวต่างๆนี้ว่า อินนัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแท้จริงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ยะจซิลมุฮซินะ ทรงตอบแทนบุคคลผู้ที่ทำความดี บิอิห์ซานิฮิก็ด้วยกับอิห์ซานของพระองค์ตอบแทนด้วยกับความดีของพระองค์คนดีทำดีอัลลอฮ์ก็ให้ความดีตอบแทนนั่นแหละ เราละหมาดเราบวชเราซะกาตเราทำความดีอัลลอฮ์ก็ให้ความดีกับเรา เราทำดีกับคนอื่นเราช่วยเหลือผู้อื่นอัลลอฮ์ก็ช่วยเหลือเรานั่นแหละ นั้นอัลลอฮ์จะทรงตอบแทน คนที่ทำความดีอันเนื่องมาจากความดีของพระองค์ ยาซาไอนี่ การตอบแทนนั้น สองการตอบแทน หนึ่งยาซาอันฟิดดุนยาตอบแทนในโลกดุนยานี้ ให้เขามีชีวิตที่ลงตัวมีชีวิตที่ดีมีชีวิตที่มีความสุข สองวะยาซาอันฟิลอาคิเราะห์ตอบแทนในโลกอาคิเราะห์ซึ่งเป็นการตอบแทนที่มีความจีรังยั่งยืนมีความสุขมากกว่าสุขในดุนยาเนี่ยก็ไม่เท่ากับสุขในอาคิเราะห์ ฟัลอิฮซานุละฮู การตอบแทนผู้นั้น คนที่ทำความดีคนนั้นคนที่เสียสละคนที่ทุ่มเทเพื่ออัลลอฮ์ผู้นั้น มุอัจญะลุนเป็นการตอบแทนแบบเร่งด่วนคือตอบแทนในดุนยานี้ด้วย วะลาบุดดะและมันก็จะเป็นจะต้องเกิดขึ้น อัลลอฮ์ให้นะให้ทั้งดุนยานี้แล้วก็ให้ทั้งอาคิเราะห์ ไม่ได้หมายความว่าคนที่ทำความดีแล้วนั้น ชีวิตลำบากมีความทุกข์ลำบากมากเลยในอาคิเราะห์มันไม่ใช่นะ แต่ ข้อเท็จจริงคืออะไรอัลลอฮ์ให้ คนที่ทำความดีกับอัลลอฮ์เนี่ยให้เขามีความสุขโดยเฉพาะสุขที่มันเกิดขึ้นจากใจเนี่ยใจมีความสุขแล้วใจนี้ก็จะทำให้ได้รับความสุขอื่นๆ วัลอิซาอะห์ และ สิ่งที่ไม่ดีงามคือตรงข้ามกับคำว่าอิห์ซานเนี่ยการทำความผิดการทำบาป ละฮายาซะก็มีการตอบแทนเช่นเดียวกัน ยาซา อุนมุอัจญะลุนและเป็นการตอบแทนที่ เร็วด่วนก็คือตอบแทนในดุนยานี้ด้วย วะลาบุดดะและจำเป็นที่จะต้องเกิดขึ้นเราจึงสังเกตคนที่ไม่ละหมาด คนที่มีชีวิต อยู่จมอยู่กับเรื่องของดุนยาเราก็จะเห็นว่าเขาเนี่ย มีชีวิตที่ อัตคัดมีชีวิตที่มีความลำบากมีปัญหามีอุปสรรคก็ไม่รู้จะไปทางไหน อาจจะมีดูเหมือนว่ามีความสุขแต่ลึกๆแล้วนั้นชีวิตของเขานั้นมันกลวง นั่นคืออิซะ การตอบแทนคนที่ทำความเลว คนที่เล่นการพนันคนที่นินทา เราก็จะเห็นบุคคลเหล่านี้เนี่ยชีวิตไม่ค่อยได้ไปถึงไหนเท่าไหร่หรอกชีวิตมันก็จะมีความทุกข์ความลำบากเกิดขึ้นในชีวิตของเขา นั่นคือเรื่องที่มีความสำคัญว่าจริงๆแล้วเนี่ยอิสลามสอนให้เรา ได้เจอกับแนวทาง เจอกับแนวทางนั่นคือฮิดายะห์นั่นคือทางนำแนวทางทางนำ ที่จะเดินสู่ความดีงามอิสลามจึง สอนในทุกความดีที่มีประโยชน์กับเราเห็นไหม จะใช้ยังไงชีวิตที่มีความสุขทั้งหลักความเชื่อหลักปฏิบัติ จะสอนไว้ครบเครื่องเลยจะกินจะอยู่จะอย่างไรชีวิตกับสังคมอย่างไรจะค้าขายอย่างไรมีบอกว่าอย่างครบถ้วนเลยนั่นคือแนวทางนั่นคือวิธีทาง ให้เราได้ใช้ให้เราได้ปฏิบัติเมื่อเราปฏิบัติแล้ว ความดีกลับมาสู่ใครล่ะ ความดีกลับมาสู่ผู้ปฏิบัตินะ ความดีกลับมาสู่คน ผู้ปฏิบัตินั้นๆนั่นคือสิ่งที่มีความสำคัญ ท่านกล่าวต่อไปว่าวะลาลัมยะกุนหากว่าไม่เกิด สิ่งใดนะอิลลามายูยาซาบิฮิลมุฮซินนอกจากสิ่งที่ผู้ทำความดีได้รับการตอบแทน มินินชิรอฮิซัดรี การตอบแทนนี้ที่มาเช่นยกตัวอย่างเช่นมิน ยกตัวอย่างเช่นอินชิรอฮิซัดรีหัวอกหัวใจของเขานั้นมีความเบิกบาน เขาบอกว่าคนที่ทำความดีเนี่ยแม้ไม่มีการตอบแทนใดๆนอกจากทำแล้วนั้นอัลลอฮ์จะให้ใจของเขามีความเบิกบานละหมาดเสร็จแล้วนั้นมีความเบิกบานมีความสบายใจ ได้ซิกรุลลอฮ์ ได้อ่านกุรอานได้ทำซอดะกอฮ์แล้วนั้นจิตใจเขามีความเบิกบาน วัมฟิซาฮุกัลบิฮิหัวจิตหัวใจของเขานั้นมีความสดชื่น วะสุรูริฮิจิตใจของเขานั้นมีความปิติยินดี วะลัซซาติฮิ และละซะความสุขความอร่อยอร่อย ละซะรสชาติความอร่อยอร่อยรสชาติของความสุข บิมุอามาละติร็อบบิฮิ ในการปฏิบัติกับพระเจ้าของเขาอัลลอฮ์อัซซะวะญัลละผู้ทรงยิ่งใหญ่ผู้ทรงเกรียงไกรนั่นคือละซะความอร่อยอร่อยในขณะที่เราละหมาดจิตใจเรามีความสงบ จิตใจเรามีความดื่มด่ำ เราอาจจะมีปัญหาเราอาจจะมีอุปสรรคก่อนที่จะละหมาดพอเราตักบีรอัลลอฮุอักบัร ความทุกข์ความลำบากที่เราคิดกับเรื่องดุนยาจมปลักกับเรื่องดุนยานี้มันร่วงลงไป ความสงบก็จะเกิดขึ้นนั่นแหละ คือละซะ ความอร่อยอร่อยในการอิบาดะห์กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามุอามาละห์การปฏิบัติก็คือการปฏิบัติกับอัลลอฮ์คือการอิบาดะห์กับอัลลอฮ์ วะตออะติฮิละซะความสุขในการตออะห์ ละซะแปลศัพท์เลยนะละซะคือความอร่อยอร่อยในการตออะห์กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในการเชื่อฟังอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ใช้ ให้เราทำความดีเราทำเรามีสุขเพราะเราทำถวายแด่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ใช้ให้เราได้ทำดีกับเพื่อนกับญาติพี่น้องให้เรามีความเสียสละเราทำเพื่ออัลลอฮ์ อัลลอฮ์ใช้ให้เราทำตอบโจทย์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ใครเขาจะพอใจไม่พอใจมันไม่ใช่เป็นเรื่องสำคัญเพราะสิ่งที่เราทำเนี่ยทำตอบโจทย์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ว่าซิกริฮี ละซะ ในการที่เรานั้นซิกรุลลอฮ์รำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราได้ขอดุอากับอัลลอฮ์ออกจากบ้านบิสมิลลาฮิตะวักกัลตุอัลลอฮ์ เราได้อ่านดุอากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบิสมิลลาฮิลลซีลายุดุรุมะอัสมิฮิ เราเรื่องรำลึกถึงอัลลอฮ์ในขณะที่เราได้รับความดีขอบคุณอัลลอฮ์ พอเรามีปัญหาเราลึกถึงอัลลอฮ์ นั่นมันเป็นละซะที่เข้ามาในจิตใจเราเป็นความสุขเป็นความสงบเป็นความนิ่ง ถ้าหากว่าเราไม่มีอัลลอฮ์ไม่มีพระเจ้าเราจะไปหาสิ่งใดล่ะ เราจะหาสิ่งนี้ไม่เจอคนทั่วๆไปที่เขาไม่เชื่อก็จะไม่มีสิ่งนี้นะ แต่ถ้าคนที่เชื่อเขาจะเจอสิ่งนี้ เชื่อศรัทธาอย่างแรงกล้าเขาจะเจอแล้วก็ได้รับความดี นั่นจึงไม่มีอะไรที่มันมีคุณค่ามากไปกว่าการที่เราได้มีพระเจ้าเจอพระเจ้าอย่างลึกซึ้งนะ พอเจอแล้วเราจะเจอทางนำเจอวิธีเจอหลักการที่จะทำให้เรามีความสุขในชีวิตของเรา ทำไมเราจะต้องเรียนล่ะอ๋อเพราะเรียนแล้วยิ่งจะทำให้เราได้รู้จักอัลลอฮ์ได้เจอทางนำหลักการที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรามานั่นแหละ หลักการทั้งหมดเลยฮิดายะห์ มีจุดประสงค์เพื่ออะไร จุดประสงค์เพื่อให้อัลลอฮ์ มีเกียรติเพิ่มขึ้นหรือไม่ใช่นะหลักการทั้งหมดเลยเนี่ยเพื่อให้เราเนี่ยได้รับความดีกลับมาหาตัวเรานะ วะนะอีมิฮิ ซิกริฮิวะนะอีมิ รูฮิฮิ และความผาสุกนะอีมและความผาสุกของจิตวิญญาณของเขานะเห็นไหม เนี่ยถ้าไม่มีในขณะที่เราได้อิบาดะห์ทำความดีกับอัลลอฮ์เราไม่ได้อะไรเลยนะนอกจากเนี่ยใจเราได้แหละ ใจเราได้ที่เป็นนะอีมิรูฮิฮิ ความผาสุกของจิตวิญญาณของวิญญาณของเขาภายใน เอ๊ะแล้ว จิตวิญญาณที่มีความสุขมันเป็นวิญญาณแบบไหนล่ะบีมะฮับบะตีเพราะเรารักอัลลอฮ์ เพราะที่เราทำเนี่ยเรามีความรักในอัลลอฮ์เราละหมาดนะเพราะเรารักอัลลอฮ์พอละหมาดแล้วเราจะเจอความสุข ตอบโจทย์เหมือนเรารักใครก็ตาม เราจะไปหาเขาเนี่ยเราก็มีของติดไม้ติดมือไปหาเขาเพราะเรารักอัลลอฮ์ไปหาเขาเราก็ดีใจเราไปหาพ่อแม่เราเราเจอพ่อแม่เราเราดีใจนั่นแหละเป็นลักษณะแบบนั้นเพราะเรารักเขา ว่าซิกริฮีความผาสุกในจิตใจเนี่ยด้วยกับการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ว่าฟัรฮิฮีบิร็อบบิฮี การ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาความดีใจของเขาความดีใจของเขาที่มีกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดีใจที่อัลลอฮ์เป็นพระเจ้าเราที่เราได้เจออัลลอฮ์ที่เราได้สุญูดกับอัลลอฮ์เราดีใจที่เราได้ทำสิ่งนี้นะ ทั้งหมดเลยเนี่ย อะซอมุ เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อะซอมุเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมิมมายะฟเราะฮุอัลกอรีบเป็นความผาสุกที่มันยิ่งใหญ่กว่า มิมมายะฟเราะฮ์อัลกอรีบ ยิ่งกว่าคนที่ใกล้ชิดเป็นอัสซุลตอน กับผู้ที่มีอำนาจหรือราชาอัลกะรีม ผู้เป็นพระราชาที่มีความใจบุญ อะไรใจบุญกับเขาบิซุลตอนิเฮด้วยกับอำนาจของพระราชาคนนั้น เราได้ใกล้ชิดสมมติถ้าหากว่าเราเนี่ย ใกล้ชิดกับพระราชา เรานั้นเป็นคนใกล้ชิดกับผู้ที่มีอำนาจ เราเนี่ยเหมือนว่าโอ้โหเราเนี่ยมีความสุขนะได้ใกล้ชิดกับผู้ที่มีอำนาจมีความใกล้ชิดกับพระราชาแต่และพระราชาคนนี้เขากะรีมอะไรเขาโอบอ้อมอารีเรานะเขารักเรานะ คนที่อิบาดะห์กับอัลลอฮ์คนที่มีอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเป็นพระเจ้านะใกล้ชิดกับอัลลอฮ์เนี่ยเขาจะมีความรู้สึกมากยิ่งกว่าคนคนนี้ เพราะเขาสนิทกับอัลลอฮ์เขาชิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าของพระราชาทั้งหมดเลย เรานั้นใกล้ชิดกับผู้นี้ นั้นสิ่งนี้จึงเป็นสิ่งที่มีความยิ่งใหญ่มากกว่าการที่เราใกล้ชิดกับคนใดก็ตาม คนนั้นเขาจะมีอำนาจวาสนาระดับใดก็ตาม แต่ เราได้ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์นั้นเรามี ความดีเรามีความสุขมากยิ่งกว่า ปราชญ์ท่านหนึ่งได้กล่าวว่าถ้าหากว่า พระราชาเนี่ย รู้นะความสุขที่เราได้รับจากการที่เราได้ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ในการอิบาดะห์กับอัลลอฮ์ในการละหมาดกับอัลลอฮ์ แน่นอน นะเขาต้องเรียกเราไปเคี่ยนเพราะอะไรเพราะอิจฉาว่าเรามีความสุขมากกว่าเขาเขามีความสุขมีความพร้อมทั้งหมดเลย ในชีวิตของเขาดูเหมือนจะมีความสุขแต่คนที่ไม่ได้มีความพร้อมไม่ได้มีเหมือนเขาเนี่ยแต่มีความสุขมากกว่าเนื่องจากเพราะเขาคนนั้นเขามีอัลลอฮ์มีพระเจ้า ทุกครั้งเขาได้สุญูดเขามีความสุข ละหมาดเขามีความสุขทุกครั้งที่มีความดีเขามีความสุขเพราะเขาเชื่อมไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญเพราะว่าคนส่วนใหญ่เราส่วนใหญ่บางครั้งเราไม่ได้เจอกัน หาความสุขเรื่องนี้ให้เจอว่าเจออัลลอฮ์เจอความสุขเจอวิธีที่จะทำให้เรามีความสุข นั่นนี่คือการตอบแทนคนที่ทำดีกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะมายุยาซีบิฮิอัลมุซิ มุซินี่คือมุฮซินนะตรงข้ามกับมุฮซิน แล้วสิ่งที่คนเลวได้รับการตอบแทน ทำเลว ค้ายาบ้าติดยาเสพติดทิ้งละหมาด คนเลวเหล่านั้นที่เขาได้รับยกตัวอย่างเช่นมินดีกุซอดรีเช่น หัวใจที่มีความอึดอัด ไม่มีความสบายไม่โล่งไม่สบาย วะกอสวะติลกอลบิจิตใจที่มีความหยาบกระด้างไม่นึกถึงไม่เลย สัมผัสกับความสุขความเนียนความละเอียดของความสุข วะตะชัตตุติฮีฮีในกะหากอลบีและหัวใจ ที่มีความสับสน คิดแต่เรื่องนั้นคิดแต่เรื่องนี้จิตใจฟุ้งซ่านนี่แหละแต่ชัตตุสับสนว่าฟุ้งซ่าน จิตใจที่มีความฟุ้งซ่านนอนไม่หลับเครียด เรื่องนั้นเรื่องนี้ วะซุลมะติฮีฮีกับหากอนและหัวใจที่มีความมืดบอด ว่าฮาซาซาติฮีหัวใจที่มีความเจ็บปวด เนี่ยเราก็จะเจอคนที่ เขาไม่มีอัลลอฮ์คนที่มีอัลลอฮ์แต่เหมือนไม่มี ไม่อายอัลลอฮ์ ทำบาปฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์เนี่ยจิตใจของเขาจะมีสิ่งนี้เลย ดูคนที่ขายยาบ้าเนี่ยเขามีความสุขไหมเหมือนมีเงินแต่ไม่มีความสุขหรอก ภาวะอยู่ตลอดเวลา ว่ากอมมิฮี ในจิตใจของเขาที่มีความวิตกกังวลวะฮัมมิฮีกอมกับฮัมความหมายใกล้เคียงกัน วะฮุซนิฮีหัวใจของเขาที่มีความ เศร้าโศกซึมเศร้า วะคาฟีฮีและจิตใจของเขาที่มีความ กลัว กลัวจนกลัวเจ็บเป็นเรื่องที่ลำดับสำคัญต้นๆไปดูว่าเขาจะเป็นยังไง วะฮาซาอัมวะฮาซาสิ่งนี้ที่กล่าวมาทั้งหมดหัวใจมีความอึดอัดยากลำบากมีความทุกข์วิตกกังวล อัมรนมันเป็นเรื่องราว ลายากาดุ มันละหูอัดนา ฮิสเซน มันเป็นเรื่องราวที่แม้ว่าคน เรื่องราวที่ลายากาดุ เกือบ มันละหูอัดนาฮิสเซนคนที่มีความสุข คนที่มีความรู้สึก แบบเล็กๆอัดนามีความรู้สึกแบบเล็กๆว่าฮิสเซนฮายาตว่าฮายาตและคนที่มีชีวิตอยู่เนี่ยยารตาบูฟีฮา สงสัยเอ๊ะแปลนี่เป็นสำนวนนะแปลเป็นไทยง่ายๆเลยเนี่ย ความยากลำบากที่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่า คนที่ มีความคิดเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็อะไร ก็จะไม่ต้องสงสัยแล้วเกือบไม่ต้องสงสัยแล้ว ว่าอ๋อมันมีจริงเนี่ย ยากาดูไอยารตาแบบนี้ เกือบไม่ต้องสงสัยเลยแล้วว่ามันเกิดขึ้นนะกับคนที่มีความคิดเล็กๆน้อยๆมีความรู้สึกเนี่ยมันละฮูอัดนาฮิสเซนวะฮายาเตนคนที่มีความคิดคนที่ใช้ชีวิตและมีความคิดเนี่ย ก็จะเจอเนี่ยว่าเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรมากคิด ไม่ต้องคิดมากเนี่ยก็จะเห็นแล้วเนี่ยคนโอ้เราเห็นแล้ว ไม่ต้องใช้ความคิดเยอะไม่ต้องพิจารณาเยอะหรอก กับคนที่ไม่อยู่ในหลักการของศาสนาเนี่ย เขาชีวิตของเขามีความทุกข์มีความลำบาก เหมือนในอัลกุรอานที่กล่าวไว้ว่ามันยูริดอายุซิลละฮูบุคคลใดก็ตามที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ไม่ให้ทางนำกับเขา ยะจะอัลซัดรฮูฎอยกอนฮารยันอัลลอฮ์จะให้ใจหัวอกหัวเขานั้นฎอยกอนอึดอัด ฮารยันยากลำบากนะก็คือเขาก็อธิบายความว่าอึดอัดยากลำบากนั่นแหละคือความทุกข์ความอึดอัด ความเจ็บปวดความสับสนความวุ่นวาย ที่มีอยู่ในจิตใจของเขา ความทุกข์ความวิตกกังวลเนี่ยมันจะอยู่ในหัวใจของเขาเลย มันเหมือนว่าเขาขึ้นบนฟ้ามันเหนื่อยชีวิตมันเหนื่อย ชีวิตมันลำบากทำไมชีวิตมีแต่ความเครียดเขาจะเจอเขา กับคนที่อยู่ในเรื่องนี้ หาทางออกชีวิตไม่เจอ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนที่ไม่เจออัลลอฮ์ไม่เจอและไม่เจอไม่มีทางนำเพราะไม่เจออัลลอฮ์อย่างแท้จริงทางนำจึงไม่เกิดขึ้น บ้านยิ่งไปกว่านั้นอัลกุมูม ความทุกข์ วัลฮุมูม ความวิตกกังวลความกลัวในอนาคต วัลอะฮซาน ความซึมเศร้าเสียใจกับอดีต วัลฎีก และความอึดอัด อุกูบาตุนอาจิละเป็นบทลงโทษ บทลงโทษอาจิละที่เกิดขึ้นในโลกดุนยานี้อย่างอาจิละศัพท์เดิมคือเร็วด่วนคือเกิดขึ้นในดุนยานี้คือมีแล้วในดุนยานี้ชีวิตเขาเต็มไปด้วยความวิตกกังวลมีความทุกข์มีความลำบาก เราเห็นคนที่ฝืนคำสั่งของเราง่ายๆเนี่ยเขาอยู่ยังไง คิดสั้นๆคิดดูคิดไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วก็จะเห็นแล้วว่าคนเขามีวิถีชีวิตที่มีความลำบากในชีวิตการเป็นการอยู่ปัญหากับลูกกับ ครอบครัวทุกอย่างเลยมันขบกันมันไม่ลงล็อก บางครั้งแม้ว่าจะมีเงินมีทองมีเกียรติ แต่ความผาสุกในเรื่องนี้มันจะไม่มีเลย หรือมีก็มันน้อยมากเลย เราก็จะเห็นอยู่แล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นมา วานารน ดุนยาวียะตน และเป็นนรกในดุนยานี้ที่เกิดขึ้นกับเขาไม่ได้บางครั้งเนี่ยเราก็จะเจอแล้วเนี่ย เจอนรกในดุนยานี้คือมีความทุกข์ในดุนยานี้อยากจะตายไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ชีวิตมีแต่เรื่องร้ายๆในชีวิตก็เพราะว่าเนี่ย ไม่เจอทางนำว่าญะฮันนัมฮาดิรอตัน และมันเป็นไฟนรก ใน ไฟนรก ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้เลยเกิดขึ้นแบบทางด่วนนี้เลยไม่ต้องรอนรกในอาคิเราะห์หรอก อันนี้หลักที่มีความสำคัญนะ สองประโยคสอง ย่อหน้าเนี่ยให้เราเข้าใจง่ายๆว่าโอ้คนที่ทำความดีอัลลอฮ์เนี่ยจะให้สวรรค์ในดุนยานี้เลย กับคนที่ทำความดีและนรกในดุนยานี้เลยกับคนที่ฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์เจอได้ สังเกตสัมผัสง่ายๆไม่ต้องคิดอะไรมากนะไม่ต้องคิดอะไรมากเราก็จะเจอแล้วแต่ว่าต้องมีความคิดเราจะเจอจะเห็นคิดเชื่อมกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านอิบนุตัยมียะห์เนี่ยกล่าวคำที่ชัดในเรื่องนี้มากเลยนะ ท่านกล่าวว่าคนที่ไม่ได้สัมผัสสวรรค์ในดุนยาเนี่ยอย่าได้หวังเลยว่าจะได้สัมผัสในอาคิเราะห์ โหนี้ชัดมากเลยนะ คนที่ไม่สามารถสัมผัสสวรรค์ในดุนยานี้ได้อย่าได้หวังว่าจะได้สัมผัสสวรรค์ในอาคิเราะห์เลย คือคนที่ไม่พบกับความสุขในดุนยานี้อย่าได้หวังเลยว่าจะได้พบกับความสุขในอาคิเราะห์มันเป็นแบบนี้เอง ว่าถ้าวิถีชีวิตของชาวสวรรค์แน่นอนจะเห็นผลจะมีเครื่องหมาย จะสัมผัสได้ในโลกดุนยานี้ในชีวิตก็มีความสุข แม้ว่าปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นกับเขาก็ตามหมายความว่า คนที่สัมผัสสวรรค์ในดุนยานี้ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีความทุกข์ไม่ได้ว่าไม่มีปัญหาไม่ใช่นะ ดูบรรดารอซูลดูรอซูลดูซอฮาบะห์หรือเจ้าของประโยคนี้คืออิบนุตัยมียะห์ก็ตาม ชีวิตท่าน นะ เข้าออกเรือนจำอยู่ตลอดเวลาและสุดท้ายเสียชีวิตในเรือนจำโดยซ้ำไป แต่ท่านบอกว่า ชีวิตของท่านมีความสุข ศัตรูทำอะไรท่านไม่ได้ มาซา ยัสนะบีอาดูวี ศัตรูคนที่เกลียดท่าน ต้องการที่จะทำร้ายท่านทำอะไรท่านไม่ได้หรอก อินนะยันนะตีฟีซัดรีเพราะว่าสวรรค์ของฉันมันอยู่ในใจอ่ะ ใจมีความสุขข้างนอกอาจจะมีความทุกข์ถูกรังแกถูกเหยียดหยาม แต่ท่านไม่ได้ใส่ใจเพราะสวรรค์อยู่ในใจของท่าน ฮิยามาอีไอนามากุนตุไม่ว่าฉันอยู่ที่ใดก็ตามฉันก็มีความสุขเพราะว่ามันจะตามฉันไปอยู่ในใจ อินนะฮิบซีคุลวะตุนบี ขังฉันเท่ากับทำให้ฉันได้คุลว่าอยู่เพียงลำพังกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะกอตลีชะฮีดี และถ้าหากจะฆ่าฉันมันก็เป็นตายชะฮีด เห็นไหมว่ามันมีเห็นไหมเขามีวิธีคิด <coughs> ที่เป็นฮิดายะห์ที่อัลลอฮ์ให้เห็นไหมเป็นฮิดายะห์ทางนำที่เจออัลลอฮ์ให้ คิดถูกคิดในสิ่งที่ใช่ซึ่งต่างกับคนที่ไม่ได้คิดแบบนี้และไม่ได้เชื่อแบบนี้มันก็คนละอย่างเขาก็เห็นว่านั่นคือความทุกข์ นั่นคือเรื่องที่มีความสำคัญในชีวิตเรา <coughs> สุดท้ายท่านได้กล่าวว่าอันมุนอิมอะลัยฮิคนที่ได้รับเนี่ยมาความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ ฮุมุสซุอาดะคือคนที่มีความสุขซาอีดซุอาดะเป็นญะมาอะห์มาจากคำว่าซาอีดคือคนที่มีความผาสุก สุขทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ คนที่มีความสุขเป็นแบบใดล่ะอัลลซีซะลิมูคือคนที่ปลอดภัยมินชะกออิดอลลีนปลอดภัยจากความทุกข์ชะกอความทุกข์ความลำบากของคนที่หลงผิดหลงทาง วัลมักดูบิอะลัยฮิมและคนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโกรธก็พูดง่ายๆ ถ้าคนที่จะมีความสุขคือคนที่ต้องไม่มีความทุกข์ความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากซอลหลงทางไม่ได้รับฮิดายะห์ เหมือนที่เราอ่านในอัลกุรอานน่ะอิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีมโอ้อัลลอฮ์โปรดนำข้าพระองค์สู่แนวทางที่เที่ยงตรงวิธีการที่ใช่หลักความคิดที่ใช่ ซิรอตัลลซีนะอันอัมตะอะลัยฮิมแนวทางของคนที่อัลลอฮ์ได้ทรงประทานความโปรดปรานความเมตตากับเขามาแล้ว ท่านรอซูลุลลอฮ์บรรดาซอฮาบะห์คนชนชั้นสลัฟเขาคิดอย่างไรเขามีหลักการอย่างไรเขามีวิธีปฏิบัติอย่างไรนั่นคือคนที่อัลลอฮ์ได้ให้ความโปรดปรานกับเขา ฆอยริลมักฎูบิอะลัยฮิมวะลัดฎอลินไม่ใช่แนวทางของคนที่ฎอลหลงทางหลงผิดแล้วคนที่อัลลอฮ์คงโกรธกริ้วคนนั้นไม่ได้รับทางนำที่ถูกต้องอย่างแน่นอน แล้วคนเหล่านั้นสุดท้ายเขาไม่ได้มีความผาสุกที่แท้จริง ฟะซะลิมัตละฮุมอิอ์ติกอดาตุฮุมซึ่งมันทำให้อิอ์ติกอดหลักการศรัทธาหลักความเชื่อของเขานั้นปลอดภัยปลอดจากอะไรอานิดฎอลานปลอดภัยจากการหลงผิดเขามีปัญหามีอุปสรรคก็กลับไปหาอัลลอฮ์องเดียวเขาเชื่อในอัลลอฮ์องเดียวเขามั่นว่าริสกีอยู่ที่อัลลอฮ์ความผาสุกทางรอดอยู่ที่อัลลอฮ์ สิ่งที่ทางผ่านอยู่ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ว่า การศรัทธาแบบนี้ ซาบะบันเป็นเหตุฟีสะอาดะติฮิมให้เขาได้พบกับความผาสุก บิศอลาฮิอักวาลิฮิมความผาสุกที่เกิดขึ้นมาด้วยกับคำพูด ของเขาที่ถูกต้อง ศอละห์ ที่ใช่ที่ถูกต้องวะอะมาลิฮิมและการกระทำของเขาที่ใช่ต้องเกิดก่อนต้องอีมานก่อน อีมาน ที่เชื่ออีมานที่ถูกต้องอีมานที่ซอฮีฮ์อีมานที่มีพลังนำมาซึ่งคำพูดที่ซอละห์ความพูดที่เป็นประโยชน์คำพูดที่ถูกต้องคำพูดที่ใช่ วะอะมาลิฮิมและการกระทำที่ใช่ การกระทำที่มีประโยชน์นั่นคือแนวทางของความสุข ในเรื่องของอีมานแล้วก็อามันซึ่งเราลงลึกในเรื่องนี้ อธิบายจากอายะกุรอานจากหะดีษผ่านปราชญ์ นะ ที่มีความรู้มีความเข้าใจในระดับโลกเลยนะให้เราไปใส่ใจไปอ่านไปดูและพิจารณาใคร่ครวญ เพราะคำพูดสั้นๆของท่านอิบนุกอยยิมกล่าวว่าไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกก็สังเกตเห็นแล้วใช่ไหมเจอแล้วใช่ไหม คนที่ฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์เนี่ยชีวิตก็เป็นอย่างไรแล้วคนที่อยู่กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงชีวิตก็เป็นอย่างไรเนี่ยเราก็จะเห็นภาพชัดเลยนะ ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราได้รับฮิดายะห์ทางนำเจออิสลามและเจอวิธีทางที่จะทำให้มีความสุขความสำเร็จวะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน